สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยากจะขอถือโอกาสประมาณ 10 กว่านาทีนะคะ ในการอ่านแถลงการณ์สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย เรื่องเรียกร้องความรับผิดชอบจากสื่อมวลชนต่อการรายงานข่าวที่บิดเบือน และละเมิดศักดิ์ศรีของพยาบาลผู้เสียชีวิตนะคะ เป็นที่ทราบดีนะคะว่าเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 นะคะ มีน้องพยาบาลคนหนึ่งนะคะ ซึ่งณโอกาสนี้ดิฉันก็ขอถือโอกาสแสดงความอาลัยและเสียใจอย่างสุดซึ้งในการจากไปของเธอนะคะ คุณพยาบาลชื่ออัญชุลีวงศ์เมืองนะคะ ซึ่งถูกฆาตกรรมเสียชีวิตนะคะ เป็นข่าวโด่งดังมา ในวันที่ 21 พฤษภาคมตามที่ดิฉันกล่าวมานะคะ จากการที่ดิฉันเองก็เป็นพยาบาล เป็นผู้หญิง แล้วก็เป็นเสรีชนนะคะ ที่อยากจะให้สังคมเต็มไปด้วยความรัก ความผาสุก ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ คงจะไม่ใช่สิ่งดีและถือว่าดิฉันเองก็คงจะไม่ใช่คนที่น่า ยกย่องสรรเสริญและเป็นที่น่าตำหนิหากดิฉันจะนิ่งดูดาย ด้วยความที่เป็นผู้หญิงและเป็นพยาบาลนะที่รักความ ถูกต้องและเป็นธรรม ตลอดทั้ง การเคารพในศักดิ์ศรีของพยาบาลนะคะที่อุทิศตนต่อผู้ป่วยและงานที่รักนะคะดิฉันขออ่านแถลงการณ์จากสมาคมพยาบาลทุกบรรทัดทุกคำนะคะไม่ บิดพลิ้วไปจากคำแถลงของสมาคม พยาบาลนะคะ ก็แถลงการนี้นะคะจากท่านศาสตราจารย์สิริอรสินธุนะคะท่านได้เป็นตัวแทนของสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ออกเรียกร้องความรับผิดชอบจากสื่อมวลชนต่อการรายงานข่าวที่บิดเบือนและละเมิดศักดิ์ศรีของพยาบาลผู้เสียชีวิตนะคะ ในนามของสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยและสมาชิกพยาบาลทั่วประเทศขอแสดงความอาลัยและเสียใจอย่างสุดซึ้งจากการจากไปของคุณพยาบาลอัญชุลีวงศ์เมืองผู้เป็นที่รักของครอบครัวเพื่อนร่วมวิชาชีพและผู้ป่วยนับไม่ถ้วนจากเหตุการณ์อันโหดร้ายสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 รายงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ผู้ก่อเหตุได้ลักลอบเข้าห้องพักของผู้เสียชีวิตในเวลาวิกาล หวังขโมยทรัพย์สินและเมื่อเธอตื่นขึ้น ได้พยายามต่อสู้ จึงถูกทำร้ายจนเสียชีวิต สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยขอประณามการกระทำที่โหดเหี้ยมอำมหิตในครั้งนี้ และขอเรียกร้องให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินการอย่างถึงที่สุดกับผู้กระทำความผิด คืนสุดท้ายของชีวิตก่อนพบจุดจบอย่างโหดร้าย ณ ห้องพักที่โรงพยาบาลได้จัดให้บนเกาะสมุย อันควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สุด เธอไม่ได้ออกไปเที่ยวกลางคืน ไม่ได้เป็นค่ำคืนแห่งความสำราญ ไม่ได้นำชายคนร้ายกลับมาด้วย ตามที่สื่อบางแห่งรายงาน แต่เธอเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจอันเหน็ดเหนื่อยในการปฏิบัติหน้าที่ในหอผู้ป่วยจนหลังเที่ยงคืน คนดีที่ถูกกระทำทั้งด้วยอาชญากรรมและถ้อยคำบิดเบือนของสื่อ ไม่รู้จริงไม่ควรนำเสนอข่าว ความเชื่อมั่นในสื่อถูกตั้งคำถามอย่างรุนแรง และสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความผิดพลาด หากแต่คือความรุนแรงในรูปแบบใหม่ ที่ทำลายเกียรติภูมิของผู้หญิงคนหนึ่ง แม้จากโลกนี้ไปแล้ว ก็ยังไม่หลุดพ้นจากการถูกตัดสินโดยข่าวเท็จ การสูญเสียครั้งนี้ถูกซ้ำเติมให้สะเทือนใจยิ่งขึ้นสำหรับครอบครัว เพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งประเทศ ข่าวเท็จไม่เพียงสร้างบาดแผลให้แก่ครอบครัว หากแต่ยังเป็นการกระทำที่เหยียบย่ำจิตวิญญาณของผู้ปฏิบัติงานพยาบาล ทำลายศรัทธาของสังคม และเป็นการหมิ่นเกียรติอย่างที่สุด ในสังคมที่ดีเสียงของสื่อควรเป็นแสงสว่าง ไม่ใช่เงามืดที่เหยียบย่ำผู้บริสุทธิ์ ผู้จากไปควรถูกปกป้อง ไม่ใช่ถูกทำลายด้วยการเสนอข่าวที่ไร้ความรับผิดชอบ สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย เรียกร้องให้สำนักข่าวต้นเรื่องออกมาแสดงความรับผิดชอบ ขอให้ท่านคืนเกียรติและศักดิ์ศรีของคุณพยาบาลผู้นี้กลับมา ไม่ใช่เพียงเพราะเธอเป็นพยาบาล แต่เพราะเธอคือผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ควรจากไปอย่างมีศักดิ์ศรีและได้รับความเคารพ ขอเรียกร้องให้สำนักข่าวต้นเรื่องแสดงความรับผิดชอบทันทีโดย ข้อ 1 นะ ออกแถลงการขอโทษอย่างเป็นทางการต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต แสดงความเสียใจอย่างจริงใจ ข้อ 2 ใช้พื้นที่สื่อในการแก้ไขข่าวที่บิดเบือนทันที และชี้แจงความจริงอย่างตรงไปตรงมา คืนเกียรติและศักดิ์ศรีให้เธอไม่ผลักภาระความเจ็บปวดให้ตกอยู่กับผู้สูญเสีย ข้อ 3 เผยแพร่ความจริงใจเข้าถึงผู้คนได้มากเท่ากับข่าวผิดเดิม ให้เสียงของความจริงความยุติธรรมดังก้องไปทุกมุมของสังคม ข้อที่ 4 ทบทวนจรรยาบรรณของวิชาชีพสื่อ โดยเฉพาะเมื่อรายงานข่าวที่กระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ความเท็จต้องไม่กลายเป็นคำพิพากษา ที่ติดตัวจากไปอย่างไม่ยุติธรรม เธอไม่ใช่แค่ข่าว เธอคือผู้หญิงที่เคยดูแลลมหายใจของผู้คนมากมาย ข่าวเท็จแพร่กระจายไปทั่วในเวลาไม่กี่นาที เกียรติของเธออาจถูกตัดสินไปแล้วในสายตาของคนจำนวนมาก เธอไม่สมควรถูกจดจำด้วยคำเสนอข่าวเท็จ แต่ควรถูกยกย่องในฐานะคนที่ทำงานเพื่อสุขภาพและชีวิตของสังคม เป็นมนุษย์ที่มีเกียรติ นี่ไม่ใช่คำร้องขอด้วยความกรุณา แต่คือเสียงความจริงที่เรียกร้องความเป็นธรรม ขอเรียกร้องให้สื่อมวลชน ยึดมั่นในหลัก จริยธรรมวิชาชีพ สืบค้นข้อมูลอย่างรอบคอบ และพร้อมออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อการสื่อสารที่ผิดพลาด ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหาย ทั้งต่อบุคคลและต่อภาพลักษณ์ของวิชาชีพพยาบาล ในนามของพยาบาลวิชาชีพทั่วประเทศที่กำลังโศกเศร้าเสียใจและบอบช้ำอย่างที่สุด กับเหตุการณ์อันน่าสลดใจนี้ ขอให้เราร่วมกันรักษาความจริง และศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ไว้ให้คู่ควรกับโลกที่เราอยู่ร่วมกัน ขอให้ศักดิ์ศรีของพยาบาลผู้จากไป ได้รับการฟื้นฟูโดยทันที ขอคารวะดวงวิญญาณของเธอด้วยความเคารพอย่างสูงสุด สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย อันนี้ก็เป็นคำแถลงจากสมาคมนะคะ สองหน้ากระดาษ A4 นะคะ โดยท่านศาสตราจารย์สิริอรสินธุนะคะ เป็นตัวแทนในนามของสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยนะคะ ออกแถลงการเรียกร้องความรับผิดชอบไปยังสื่อมวลชน ดิฉันอยากจะขอใช้เวลาสักประมาณ 3 นาทีนะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะคะ กล่าวถึงว่าดิฉันเองในฐานะที่เป็นพยาบาล แล้วก็เป็นคนที่เกาะติดข่าวสารบ้านเมืองมาตลอด ดิฉันได้อ่านข่าวนี้หรือฟังข่าวนี้นะคะ ใน เวลาไม่นานนะคะ หลังจากที่มีการเผยแพร่สื่อนะ ก็ติดตามอย่าง ใกล้ชิดแล้วก็หลายสื่อหลายช่องทางด้วยนะคะ ยอมรับตรงๆนะคะว่าการเสนอข่าวที่บิดเบือนนี้มีอยู่หลายสื่อหลายช่องทางพอควร ข่าวที่บิดเบือนนี้ได้เสนอออกไปในลักษณะว่าน้องพยาบาลท่านนี้เนี่ยหลังจากเลิกปฏิบัติงาน ก็ออกไปรีแลกซ์ผ่อนคลาย สื่อบางช่องเสนอถึงขั้นว่าเธอไปเที่ยวผับ แล้วก็กลับมาในเวลาวิกาลประมาณ 2 นาฬิกาของวันใหม่ พร้อมกับนำผู้ชายคนหนึ่ง กลับมาด้วย และในเม้นต์นะคะ ในช่องแสดงความคิดเห็นของคนอ่าน ซึ่งก็มีหลากหลายคนชายหญิงนะคะ ทัศนคติดีไม่ดีก็ต่างคนนะคะ ดิฉันก็ไม่อยากจะไปวิพากษ์คนอื่นในเชิงลบ แต่ยอมรับว่าได้อ่านเจอนะ บางข้อความนี้ถึงขั้นโพสต์ในทำนองว่าก็สมน้ำหน้า ไปเที่ยวทำไมคนเดียว เวลาดึกดื่น บางครั้งก็ถึงกับสบประมาทในทำนองว่า พาผู้ชายกลับมาในเวลาวิกาลคือเป็นคำไม่ดีของบางโพสต์เลยนะคะ มันก็เป็นเกี่ยวเนื่องกับการนำเสนอข่าวที่ทำไมต้องไปนำเสนอเนี่ยทำนองว่าเธอออกไปรีแลกซ์ผ่อนคลายกลับมาในเวลาวิกาลประมาณ 2 นาฬิกาของวันใหม่ พร้อมกับนำผู้ชายกลับมาด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นหลักสำคัญที่ทำให้สมาคมพยาบาลนะคะ ได้ออกมาเรียกร้องความรับผิดชอบจากสื่อมวลชนที่แถลงข่าวไม่จริงข่าวบิดเบือนนะคะ ดิฉันเองก็เช่นกันค่ะหลังจากนำเสนอคลิปวิดีโอสั้น เพื่อเป็นการ ประณามแล้วก็เรียกร้องให้สื่อ นะคะออกแสดงความรับผิดชอบที่เสนอข่าวบิดเบือนข่าวเท็จที่สร้างความเสื่อมเสียและละเมิดศักดิ์ศรีของผู้วายชนคือน้องพยาบาลท่านนี้นะคะ ก็ ผ่านมาสักประมาณ2วันก็มาคิดได้ว่าดิฉันเองคงไม่สบายใจ นะถ้าหากว่าไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้นะก็พอดีได้อ่านเจอแถลงการณ์จากสมาคมพยาบาล ก็อยากจะเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงนะคะเพื่อนะคะ เป็นเสียงสำคัญในการ พิทักษ์ไว้ในการ ที่ผู้วายชน ถูกละเมิดศักดิ์ศรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลหรือคนไหนก็ตามนะและโดยเฉพาะผู้หญิงไม่สมควรที่จะ เสียชีวิตโดยได้รับการ เสื่อมเสียไม่ตรงข้อเท็จจริงละเมิดศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของความเป็นผู้หญิงและโดยเฉพาะผู้ที่ถูกกระทำในเวลาวิกาลหลังจากปฏิบัติงานในเวลาค่ำคืนดึกๆเพราะวิชาชีพพยาบาลนี้เป็นวิชาชีพที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง พยาบาลหลายคนทำงานวันหนึ่งมากกว่า 16 ชั่วโมงตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลาเที่ยงคืนหรือ 24